สวัสดีครับ พบกับช่อง เกษตรออนทัวร์ channel โดยผมหนุ่มบักกุลา วันนี้ก็ มาถึง ที่นานะครับ ที่นาเถียงนาที่ผมได้ กำลัง ก่อสร้างทำเถียงนา ก็ปกติกลับบ้านมาก็จะมานอนที่นี่แหละครับ เป็น หมดไป 6-7 หมื่นแล้ว ได้แค่นี้ครับ สภาพ เดี๋ยวก็จะต่อเติมทำ ห้องแล้วก็เทพื้นปูนนะครับ ตอนนี้ได้ เถียงนา9 เสานะครับ แล้วก็มีห้องน้ำด้วย จำเป็นนะครับ บรรยากาศเช้าๆของวันที่ 10 กรกฎาคม 2565 ณ ตำบลหยอง อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครนะครับ หน้านี้ ก็จะ รกๆหน่อย หญ้าหวายครับ พื้นที่นาผมเนี่ยเป็น หญ้าหวาย เยอะมาก ต้นไม้ ขนาดไม้ป่าไม้เศรษฐกิจ ปลูกไว้ แทบจะสู้ ต้น หญ้าหวาย ไม่ได้ ในการหาอาหาร อันนี้ก็จะเป็น มะพร้าวนะครับที่เอามาปลูก ส่วนใน นาตรงนี้ก็จะเป็นพี่สาวเอาผักบุ้งแก้วครับมาปลูก ก็ยังไม่สวยงามเท่าไหร่แต่ยอดเริ่มดีขึ้นมีช่วงหนึ่งนี่แห้งเขียว นะครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี่เป็นพยุงไทยนะครับ พยุงไทยต้นสัก ยางนา ส่วนสองต้นนี้เป็นพยุง ไหหลำพยุงเวียดนาม จะ3 ปีแล้วแต่ไม่โตไม่สวย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะหญ้าเยอะ สู้หญ้าไม่ได้นะครับ กำลังหาวิธี เพื่อจะ ใส่ปุ๋ยให้มันได้กิน ถ้าใส่ตอนนี้ก็สู้หญ้าไม่ได้นะครับ หญ้า เยอะจริงๆครับหญ้าหวาย อันนี้เป็นต้น มะขามป้อมนะครับปีนี้ก็โตขึ้นเยอะ มะละกอไม่โตเลย จะแคะกันอย่างเงี้ย อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมอีกต้นหนึ่ง นะครับ ส่วนนี้ ส้มเขียวหวาน อันนี้ก็ไม่โต นะครับ ปลูกจะ3 ปีแล้ว อันนี้น้อยหน่า